สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมแก๊งสตาร์เวกัสภาค 5 กันแล้ว ไม่รู้นะภาค 5 หรือภาค ที่ 6
ที่หกนะ
ก็
ไม่บูลด็อกนะฮะ
ห่างหายกันไปนานมากนะเป็นอาทิตย์เลย
ไม่ได้เลยนะ
เป็นอาทิตย์เลยนะครับ
ไม่รู้เปลี่ยนชื่อแก๊งสนิมหนึ่ง
ได้ฮะ กดไหนฮะ
นี่นะฮะสนิมนะฮะ
กดไหนฮะพี่ฮะ
กด เดี๋ยวผมคุยกับน้องน้องก็เล่นนะฮะแก๊งสตาร์นะครับฝากกดช่องน้องเขาด้วยนะฮะ
บอเบียเดอะเบบี้ครับ
ครับผมก็ชื่อตัวนี้ก็ชื่อตัวบอเบียเดอะเบบี้ก็คือเบียร์สดชื่นนะฮะแล้วก็เฟซเก่า ชื่อเบียร์สามส่วน
อันนี้อะไรฮะ
อย่าไปกดดำเนินการก่อนโอเคนะฮะก็
ยมทูต
อะไรอย่างนี้
ปืน
อยากได้ใช่ไหม
อยากได้
โอเคนะเดี๋ยวผมส่งของให้น้องก็รับผมก่อนนะฮะ ผมให้เพื่อนครับผมที่ส่งของบางคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่ผมอยากนะ
พี่ ครับพี่ส่งปืนยมทูตเสร็จแล้วส่งเสื้อกับหมวกจะให้ได้ไหมเนี่ย
บวกอะไรอ่ะ
หมวกที่มีหมวกหัวขโมยปะ
ไม่ ไอเดียอะไรไม่ได้ต้องรอวันหนึ่งถึงจะส่งได้อีก
ไม่ไอเนี้ยส่งเสร็จแล้ว เนี่ยอันเนี้ยส่งเสร็จแล้ว
เออต้องรอหนึ่งรอมันโดดมัน
งั้นพี่ก็ส่งปืนไอ้นี่มาเลยส่งปืนยมทูตมาก่อนเลย
มันไม่ได้
ทำไม
มันต้องรอพี่ส่งให้คนอื่นยังไม่ได้เลย โอเคครับก็วันนี้ก็เล่นดี
นะครับก็เรามาเล่นต่อเลย
ต่อไปที่อีเวนต์นะครับ
นะครับผมได้กางเกงใหม่นะครับ
แก๊งครับ นี่ครับ เริ่ม แล้วก็กดพร้อมได้เลยนะครับ
ครับผมยังกากๆอยู่นะครับแต่เงินเยอะเงินเป็นแสน พกติดตัว
โอเคกดนี่ครับแล้วกด
อ้าวได้คะแนนพกติดตัวฮะ
สีตามใจชอบแต่ที่ก็อาจจะไม่มีแต่ผมมี
เอ้ ยอุ้ยกระสุน
บ้าไม่ใช่แล้วครับ เครื่องบินลำนี้ก็แพงพอสมควรนะประมาณ500,000ครับ ไม่ก็แพงเลย เร็วดิเฮ้ยโห ช้า มาแล้วครับ โอเค
ไปฮะตรงนี้ครับเราก็หนีตำรวจฮะ
มา
สอนอเวกัส ตำรวจสอนอเวกัส
ตำรวจสนเวกัส โดนตำรวจวิ่งไล่โอเคนะฮะ
ใช่เดินตำรวจไล่สองดาวสอนอเวกัสกับ สอนอเวกัสกับสอนออะไรวะ สอนอเวกัสกับสอนอสตาร์แก๊งสตาร์เอ้ย
โอ้ไม่ฟังแล้วแม่งแล้ว
ไปฮะเราจะหาซีสูขับ จี้ตูดคนอื่นกันนะ แป๊บนึงนะ ฮะที่ชาร์จหลุดฮะที่ชาร์จหลุดฮะโอเคเลี้ยวได้
มา
นะ
ลงมาหน่อยครับลงมาหน่ครับ
วันนี้ วันนี้โอ้โห
แต่คนก็มันเยอะนะ
หนีไม่พ้นสักทีตอนนี้พ้นแล้วฮะ
เวลาเขาเยอะที่สุดนะ
เห็นไหมครับดาวไอ้รูปโล่ตำรวจนะ มันเป็นดาวนะอ้าวมันเป็นสีแดงแล้วมัน
ได้สีดาวได้สีดาว
เป็นสีแดงแสดง มันเป็นสีแดง มันเป็นสีดาว
ได้สีดาว ได้สีดาว
That was the Hillbilly Hellcats with Having It All.
ได้สีดาว
มันเป็นสีแดงนะครับแสดงว่าตำรวจยังเห็นเราอยู่นะครับ
ได้สีดาว โดดลงเลย
Tomorrow on Burning
แต่ถ้ามันเป็น
เอ้า
Price,
แต่ตอนเนี้ย
Gambling gave me a release. A destructive hobby.
ที่ข้างๆ
I thought
เห็นอะไรกันไหมครับ
ตำรวจ
ventriloquism was a
ตะกี้นี่
เห็นไหมครับ
phase, but soon I couldn't separate John from the
สีฟ้าครับ มันแสดงว่าเขา
ยอดเลย
dummy.
ไม่เห็นแล้วนะครับจังหวะนี้แล้วก็ขับหนีต่อ
Mr. Smiles, sweetheart.
โอเค
โอเค
When John
แค่ทำตรง
ถ้า
decided to put down the dice, his own puppet held him back.
นี้เสร็จแล้วให้ตาม ผม
เพชรตัดเพชร
The more I begged him to leave the blackjack table, the more he kept betting. I lost everything. I think my wife started
โอเค ไป
ขับ รถกลับนะฮะ
sleeping with another man. Like you didn't see that coming. Just when he thought it couldn't get any worse.
ไปหาซีสูบกัน ดักนะ
Mr. Smiles is twice the lover you'll ever need.
<laughs> Who's the dummy now, dummy?
นะ
Addiction, betrayal.
Mr. Smiles might be the father, John.
The DNA results are in. Don't miss the next Burning Price only on NTC.
ไม่ขับ เลนผิดไม่ขับเลนผิด
Hello, Vegas. It's me again, Barry Jones.
ไอ
Not sure if you felt that little shake-up earlier, but geologists have confirmed that a small quake rocked Lone Mountain earlier today.
อยู่ดีก็ ตีขากวนตีน ไปแล้ว ครับไปแล้วไปแล้วไป
As longtime listeners know, I am
แล้ว
ตำรวจครับคุณเป็นอะไร
quite convinced that an ancient evil, the likes of which the world has never known, is sleeping directly beneath us and will one day awaken and tear out of the desert like an angry god, thirsty for the blood of wicked men.
ครับ ตำรวจ สน. เวกัสนะ ใช่ปะวะ ตำรวจ สน. ตลิ่งชัน อะไรนะ เดี๋ยว
But since that's not happening right now and all is fine,
ตกเบ็ดเห รอ
I suppose that's neither here nor there. This is Barry Jones, and you're listening to 101.4 Classic Vibe.
You may not be young anymore, but the music never gets old.
รู้สึก ว่าเราจะมาผิดทางแล้วนะฮะ หลงนะฮะ ไม่หลงแล้ว
Good classics die hard. Classic Vibes 101.4.
เอาอีกแล้วครับผมน่ายืนข้างหน้า
เราต้องหาที่สูบให้เจอฮะ
Vito's Carpets and Cleaning says, don't worry about it.
วันนี้เรา มาหา รถที่แปลก
No matter what the problem, we'll clean it up like it was never there.
ที่สุดในเมือง ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเจอแต่ผมเจอมาแล้วนะที่แบบ
Guaranteed.
ใช่ ทุกคนอาจจะยัง
แปลกประหลาดนะในเมืองมากเลยนะ
Forget about it. Just give us a call and a couple of fellows.
อิลูมินาตินะฮะเป็นรถอิลูมินาติเนี่ย ตึงตึง
นะฮะไอคนนี้นะฮะเราอย่าไปกลัวนะครับในตัวเนี้ย
ตัวไหน
ยิงนะครับยิงนะครับ
ตัวไหนวะพี่
เนี่ย
ตำรวจฮะ
เนี่ยยิงนะครับ นั่งลงทำไมไม่ทำอะไรพวกมึงอย่า ทุกคนต้องไม่กลัวผม แม่ชนประชาชนอีก จะเรียกรถมาส่งไหมน้องเราจะเรียกรถไปล้างนะ สวัสดีครับ
ฮัตชิวไม่ใช่
Will drop by. Bada bing,
ไปฮะ
แล้ว ก็เหตุดีตำรวจเลย
bada boom,
นะ
good to go.
เอ้ย ผมจะมาเอารถ
On the spot and out of your hair in no time.
วิบากนี่ หว่า
And we
แล้วผมมาทำอะไรวะเนี่ย
ไปชนหน่อยดิน้อง
เออ มาเอารถวิบากนะ
เออ ครับขี่ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อเฮ
ไปเลยครับ
โอโอโอ
ไปเลยเกลียดเมืองใหม่มากเลยนะ
อันนี้ผมได้มาจากกล่อ
ของเยอะจัด
ง question me question mark นะ
ไปเลยครับ
นึงนะ
พาไปดูรถ
เมื่อกี้เหมือนจะเห็นรถอะไรสักอย่าง
ไม่รู้ว่าเจอป่ะครับ โอ้โห รถไม่ต้องแอบก่อนเพราะเมืองนี้
โอเค
ดูครับวิธีวับขึ้นรถแบบแก๊งสตาร์ นี่ เท่
ผมมี 111,100
Price is so low, you can't refuse.
So Vito, he's your man. If he can't cover it up,
เอาเข้านี่เลยครับนี่เลยเยี่ย
nobody can.
เราจะ ไปถึงแล้วนะฮะเหลืออีก40 กว่าเมตร 30แล้ว
Uncle Vito's Carpets and Cleaning. You didn't see nothing.
ครับนี่ครับ
อื
Classic.
ตัน
โอ้ติดได้จังเลยอะ อะไรอะไร
โอเคครับดาวหางแล้วก็
นี่ครับผมอยากได้ล้อครับ
ไป
ล้อเป็นพระเจ้าไหมอะไรนะมันไปอยู่
ไปเมือง ออกจากสนามบินนะครับไม่ต้องเข้านะไม่เข้าไม่ได้เราก็อยู่ดี แล้วก็ต้องที่จอดตรงนี้นะ เฮ้ยโอเค เออ
ไปครับ
ขึ้นรถ
อีกแล้ว เฮ้ยมึงอะ มีถั่วไหมไม่มี ไม่มีเหรอไม่มีเหรออุ้ยปะแจ ปะแจ
เบรก
ปะแจ
เป็นไงแล้วครับสไลด์อย่างเท่
ปะแจ ปะแจปะแจ เฮ้ย แกผมด้วยครับแกผมด้วยมันยิงผม
ไปลงบ้านเราก่อนนะเอ้ยของติด
มันหนีไปแล้วครับมันกับวิบากสีเขียวครับผมจำป้ายทะเบียนได้ครับ
ติดทะเบียนครับ
เดี๋ยวนะวิบากไม่มีทะเบียนฮะ อ้าวเฮ้ยแท็กซี่กลัวแล้วนะฮะ
ไปเรื่อยๆครับ
เราจะไปฆ่าแท็กซี่กันนะ เอาเฮ้ยวัดเฉยอ่ะ ไปครับไหนแท็กซี่มานี่ดิขอยิงทีนึงดิไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนแท็กซี่อยากตายเหรอ แท็กซี่อยากตายเหรอแท็กซี่ แท็กซี่แท็กซี่ตายเลย24 ชั่วโมงนะ
เมื่อกี้เราเจออะไร
ผมติดฮะ
วิบากนะครับเมื่อกี้
นู่นฮะ ไปครับแท็กซี่ครับ ขับวิบากไล่ตามแท็กซี่ครับโอ้ยยกล้อยกล้อ
ผมขออนุญาตซื้อทุกคนนะ ซื้อทุกคน ใช่ละขออนุญาตซื้อ โอเค
อ้าวคันไหนมันที่ชนวะเนี่ยอ๋อคันนู้นคันนู้น
มาเลย
ผมรู้ได้ไงเพราะมันขับแรงและขับเกียนมาก
รอ ไปครับขับไปเรื่อยฮะ
โอ้ยเกือบชนเกือบอยู่บนหลังคาแล้ว
มันจะอยู่แถวๆกังหันลมตรงค่ายทหารนะฮะ
นั่นไงเป็นไงล่ะ อุ้ยใครที่มันมาทำอะไรผม มันก็จะเจออุบัติเหตุ300ชาตินะครับ เพราะผมคือ เหยี่ยวรัตติกาลนะครับ เพราะฉันคือเหยี่ยวรัตติกาลไม่ใช่
เดี๋ยวไปตรงนี้นะอย่าเพิ่งไปไกลนะ
เฮ้ย ขับดีๆดิวะ โอ้โทษนะครับพี่ผมขับวิบากครับผมไม่ชินนะ ผมขับเป็นแต่เวปป้าฮะ
ไม่ใช่ไหนนะ
โอ้ยขับดีๆดิวะอย่าแซง ขอโทษนะพี่แท็กซี่เอ
เออ้
ย ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ คันเร่งค้างครับคันเร่งค้าง
เรื่อยๆครับใกล้ถึงแล้วครับ
คันเร่งค้าง คันเร่งค้างช่วยด้วย
แล้วผมก็ไม่ทราบว่าทำไมผมต้องอ้อม
คันเร่งค้างคันเร่งค้างครับ
มา
โอ้ยอีกเบรก อ๋อยังไม่หายค้างอีกคันเร่งคันเร่งคันเร่งตื้อถอกเลยครับ โอ้ยคันเร่งเหินเวอ้าวได้คะแนนเหินเวหาแล้ว เหินเหวาเหินหอวอ หอวอเอาเหวาเหินเหวา และนี่ก็คือ โอ้นี่ครับผมขับเป็นแต่รถคันนี้ครับโอ้ย
หัวกับหาง
คันเร่งค้างครับโอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ช่วยผมด้วยคันเร่งค้าง ช่วยผมด้วย
ก็เดินจากไป
ช่วยผมด้วยครับคันเร่งผมค้างครับแล้วมันก็ยกล้อเองด้วยครับ นมหนูเสียโอ้ช่วยด้วย อ้าว เอาแล้วเอาใหม่ครับ ช่วยผมด้วยเอ้ยไม่มีใครช่วยอ้าวเฮ้ยเฮ้ย ดึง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 ตึง ดึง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 ตึง ไม่นะ เกิดการบั๊กนะฮะ ไปฮอกวอตส์เว้ยไปฮอกวอตส์แล้วเว้ย เราจะไปฮอกวอตส์กันนะครับไปครับไปฮอกวอตส์ ชิว อ้าว อันนี้มันฮอกวอตส์ปลอมนี่หว่า เอาเสียชื่อเลย นี่ครับผมเจอจุดฮอกวอตส์นะ แล้วก็ อิลูมินาตินะ ช่วยด้วยคุณตำรวจช่วยด้วย
เฮ้ยนะ
คันเร่งค้างลูกปืนตา
ตาเดียว
เออ อ้าว
เล่นะเมื่อกี้ เรียนสามเหลี่ยมตาเดียววะ
เฮ้ย ทำได้ตาเดียวพี่
อยู่ตรงประตูเนี่ย นู่นน่ะ
พี่เนเห็นเป้าสามเหลี่ยมตาเดียวอุ้ยปลา
อยู่ตรงอ่างปลาเนี่ย สามเหลี่ยมตาเดียวอะ
พี่น็อตพี่น็อตเดี๋ยวหนู
ถ้าเราจะกดถ่ายคลิปให้กดตรง
พี่น็อต พี่น็อตเดี๋ยวผม
นี่ ผมยังไม่ได้ใช้อันนี้เราอันนี้ไม่กว่า
พี่น็อตเดี๋ยว
ใช้ไม่ได้
พี่น็อตดู ผมทำอะไรแล้วอ่ะ หนูเจอประตูฮอกวอตส์เดี๋ยวพี่เข้าไปดูในคลิปเอา ประตูฮอกวอตส์หนูว่าหนูมาทางนี้นะ ก็ไม่รู้สินะหมีแพนด้า อ้าวหายไปแล้วประตูฮอกวอตส์ผมจำทางไม่ได้นะ ชมด้วย
โอเคนะต่อคลิปต่อเลยนะฮะ ต่อคลิปเหมือนเดิมก่อนนะ
ไม่วิบากกู
ต้อนรับนะคะเข้าสู่เกมสตาร์เวกัส
เหรอคะ
เออ
เริ่มอ่านเลยค่ะ
มีน้องคอมเมนต์ผมมาว่า พี่ทำไมพี่ตัวกาก นะฮะ
รอสักครู่นะฮะ
ชื่อภาษาอะไรวะเนี่ย ช่วยด้วย สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุยสวัสดีครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุยไม่ใช่แล้ว13
เกมหน้าต่อนะ
นาทีเอง วันนี้เราพิเศษไปหน่อยนะเพราะหายไปเป็นอาทิตย์แล้วก็จะ จัดให้แบบยาวๆนะครับ
พี่ทำตรงนี้พี่ น้องพี่ก็มา อยากจอดพัก พี่ไม่ใช่ที่จอดพักนะพี่ อย่าขับรถอย่างนี้สิพี่ผมเวียนหัวนะ ไม่ขับก็ได้มานี่มึงอะ คุยกับกูดิ มึงลุกมึงลุกมาคุยกับพี่ใจเย็นพี่ผมยอมแล้วพี่
วันนี้เราก็จะมา
เอาละ น้องน่าจริงเดินมาพี่ดิ
หาเรื่องคนอื่นนะครับ
พี่ใจเย็นพี่ ผมยอมแล้วพี่
นี่ครับเราจะมาขับรถแรงกันที่นี่นะครับ
ผมยอมแล้วพี่ใจเย็นพี่อย่าพี่
ขับรถแรงนะครับตอนนี้เราจะขับรถแรงกันนะครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ
ผมพูดเลยนะพี่ ผมพูดเลยนะ กูฟันนะกูช่างน้ำแข็งนะกูช่างน้ำแข็งนะ
ไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ เราจะมาสุ่มกันนะว่าเรา คันไหนดี อย่างแรกนะฮะเราต้องมาดูก่อนครับว่า ยุคไหน คันไหนจะอยู่คันไหนจะรอดไป
ดึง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 
เออ
ตื้อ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 
รอดทุกคัน ทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะหนู ขับรถใต้สะพานอ่ะตรงที่มันเป็นช่องแบบนี้พี่ แล้วหนูก็ขึ้นมาชนนะ
อ๋อ
ดึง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 
โอเคนะครับไปต่อนะครับจะไปถึงให้ค่ายทหารให้ได้นะฮะ
สัตว์ประหลาดมุดดินนะคะผมจะถ่ายรูปไว้อเมะ
วิทำให้รถคันนี้แรงนะฮะเราต้องขับเรื่อยๆก่อนสัก2-3 เกียร์นะฮะแล้วค่อยยกหน้าไปอย่างนี้
พี่น็อตดูพี่น็อตพี่น็อต
ดันไปข้างหน้าอย่างนี้ฮะ
ดึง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 
เออ
แล้วเราจะออกยังไงวะเนี่ยอารมณ์
เลื่อนไปหน้าอย่างนี้นะมันจะเพิ่มความแรงให้ขึ้นเรื่อยๆ ถึงค่ายทหารแล้วครับ
ถ้าวันนี้นะคะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแค่15 นาทีขอบคุณครับเอ้ยหัวหลุด ดึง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 
โอเคนะฮะเราไปต่อนะฮะ
หัวหลุดนะฮะอันนี้เป็นตัวของเราเองนะฮะ
โอเคนะฮะเราจะมาฟาดกันอย่างนี้นะ
วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ